สวัสดีครับวันนี้ครับพี่วุฒิครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับจะกลับบ้านครับที่เมืองไทยครับขอแวะกินอาหารเกาหลีสักมื้อครับที่สนามบินก่อนที่เราจะบินกลับบ้านกันนะครับนี่คือบรรยากาศครับภายในสนามบินอินชอนครับประเทศเกาหลีนะครับกรุงโซลนะครับบรรยากาศพี่วุฒิถ่ายมาให้ทุกคนดูทุกคนเห็นนะครับที่ทุกคนจะไม่เคยมาเกาหลีนะครับอันนี้คือบรรยากาศครับ หน้าบริเวณแถวนี้ก็คนหลวมๆครับถ้าเกิดไม่ให้ จุดเช็คอินนะครับนี่คือบรรยากาศภายในสนามบินพี่วุฒิก็แอบถ่ายมาสักหน่อยครับเดินมาเรื่อยๆครับเดินมาก็เห็นกระจกมันว่างๆก็เห็นอันนี้คืองวง งวงสำหรับเขาเรียกงวงใช่ไหมอ่ะ ไม่รู้นะ ก็ทางที่เขาต่อเชื่อมจะขึ้นเครื่องบินครับเดี๋ยวพี่วุฒิจะขึ้นแอร์เอเชียกลับบ้านนะครับ low cost ครับ low cost บรรยากาศก็โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูนะในเครื่องบินจะเป็นยังไงนะครับอันนี้คือบรรยากาศครับแอร์เอเชียลำที่เราจะ Airbus ครับสามสามศูนย์ครับประมาณเกือบเกือบสี่ร้อยคนนะครับอยู่ในณที่นี้ครับพรีเมียมจะได้ขึ้นงวงอันแรกนะครับจะได้นั่งหลังห้องกัปตันนะครับ พี่วุฒิก็มาธรรมดาครับ low cost ครับเรามาเที่ยวแบบ ไม่ต้องเอาแบบว่าดีมากฮะอันนี้คือ แอร์เอเชียสายการบิน การบินไทยครับ สายการบินไทยเขาเรียกว่าอะไรนะ สายการบินไทยแอร์เอเชียครับกัปตันเป็นคนไทยครับแอร์เป็นคนไทยครับ บรรยากาศครับถ่ายให้ดูก่อนครับก่อนที่เราจะเข้าไปในเครื่องบินนะครับ นี่คือบรรยากาศของสนามบินอินชอนนะครับ สนามบินอินชอนครับเขาประกาศว่าจะมีการ ช้าหน่อยครับ delay นะครับประมาณสิบนาทีสำหรับสายการบินแอร์เอเชียครับ สายการบินไทยแอร์เอเชียไม่พอเราบอกสายการบินไทยเราก็คิดเราก็จะพูดเป็นสายการบินไทยของเรานะเนอะไปทางด้านนู้น แอร์เอเชียนี่มันเป็นร่วมทุนระหว่างไทยกับมาเลนะครับ low cost low cost ครับ แต่ว่าบรรยากาศข้างในดีนะครับถึงจะเป็น low cost ก็จริงฮะบรรยากาศดี พี่วุฒิจะออกจากนี่ประมาณสิบโมงนะครับบินไปห้าชั่วโมงถึงประเทศไทยที่สุวรรณภูมิประมาณสามโมงเย็นนะครับ คิดถึงบ้านครับมาอยู่เกาหลีนานครับอันนี้คือจุดเช็คครับเช็คที่ว่าเออ ว่าเรานั่งที่ไหนเราจะเข้าประตูไหนครับเพราะว่ามันมีพรีเมียมด้านหน้านะครับกับด้านหลังเนี่ยเครื่องบินลำใหญ่มากอันนี้คือลักษณะของเครื่องบินลำอื่นฮะที่เขาจะ take off ขึ้นครับรันเวย์แล้วนี่คือจุด take off เลยเครื่องบินโอ้โหต่อกันต่อกัน เป็นระยะระยะขึ้นลงเยอะมากๆที่เกาหลีฮะเขาเลยประกาศว่าเออ late ไป เออของ แอร์เอเชียไปประมาณสิบนาทีครับนี่ก็คือนี่ก็กำลังรอ take off ขึ้นนะ take off ขึ้นโดยตลอดเลยเครื่องบินมันก็วิ่งมาเรื่อยสบายชิวๆตอนนี้มาจอดรอฮะมาจอดรอเพื่อจะรอลำนี้ฮะเสร็จแล้วก็เป็นลำของเราแล้วก็จะ take off ขึ้น มุ่งสู่ประเทศไทยครับ Back in Thailand ครับ Thailand รอเราอยู่ครับมาอยู่เกาหลีนานๆก็คิดถึงบ้านเหมือนกันนะครับ เพราะว่าโอเคบ้านเขาบ้านเมืองเขาดีฮะแต่ว่าบ้านเมืองเราดีกว่าครับประเทศไทยเราดีกว่านะเพราะว่าเป็นบ้านเกิดเมืองนอนอันนี้คือภายในฮะ ภายในแอร์เอเชียนะครับทุกคนที่เคยเห็นแล้วก็ ดูเฉยๆนะครับ เพราะว่าพี่วุฒิก็เอามาให้ทุกคนที่ยังไม่เคยไป ได้เห็นว่าภายในเครื่องบิน มันเป็นยังไงคนเยอะขนาดไหนฮะคนนี่เยอะแยะไปหมดฮะนี่ก็แอร์ แอร์สาวสวยครับประจำเป็นคนไทยนะครับแอร์เอเชียเนี่ยกัปตันก็เป็นคนไทยครับพี่วุฒินั่งอยู่ประมาณตรงปีกเครื่องบินพอดีเลย เดี๋ยวมันจะมีสองคลิปนะครับ คลิปนี้คือออกจากที่เกาหลีและอีกคลิปหนึ่งคือถึงบ้านเรานะครับ มันถึงบ้านเรานั่นคือคลิปที่อยู่ ลอยอยู่บนฟ้าครับ เราจะเห็นเมฆ เยอะแยะไปหมดเลยครับทัศนีทัศนียภาพก็สวยอีกอย่างนะครับ นี่คือบรรยากาศครับ ภายในตัวเครื่องบินครับ เครื่องบินจริงๆนะครับ แรกๆ สมัยที่ขึ้นเครื่องบินใหม่ๆพี่วุฒิก็งงโอ้โห ลำใหญ่โตมโหฬารครับแอร์บัสครับสามสามศูนย์นี่มันใหญ่มากนะครับ ไม่น่าจะขึ้นไปได้นะครับ คนเกือบ สี่ร้อย คนนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนขึ้นไป ทุกที่นั่งเต็มหมดเลยครับเนี่ยนั่งชิลๆครับนั่งสบายๆครับ ก็พอๆกับนั่งรถทัวร์ฮะรถทัวร์ไปเหนือไปใต้ที่นั่งก็พอๆกันนะ นั่งสบายๆครับ ปรับเอนได้นิดหน่อยครับ วันนี้ครับพี่วุฒิกลับแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามพี่วุฒิไว้นะครับ ช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับ แล้วพี่วุฒิจะเอาคลิปดีๆมาฝากทุกคนที่อยู่ทางบ้านอีกนะครับ วันนี้กราบสวัสดีครับ